สวัสดีครับ วันนี้ลองให้บอร์ด ไอ โอ อ่านอุณหภูมินะครับ แล้วก็โชว์ออกทาง เซเว่น Segment ตัวนี้นะครับ วันนี้พิเศษมี มีเสียงเข้ามาด้วยนะครับ นี่ลำโพง อันนี้โมดูลไออ่าน เอส ดี card นะครับ Micro เอส ดี ซึ่งผมจะบันทึกเสียงไว้ใน การ์ดตัวนี้นะครับ แล้วก็มีลูกลอย เปิดเครื่อง
ระบบควบคุมอัตโนมัติพร้อมทำงาน
ประมาณนี้นะครับ
ปั๊มเริ่มทำงาน
ก็จะมีลูกลอยเช็ค ว่าน้ำเต็มถังหรือยัง ถ้าน้ำยังไม่เต็มก็ สั่งให้ปั๊มทำงานโดยใช้รีเลย์ตัวนี้เป็นตัวขับปั๊มนะครับ ตอนนี้ก็อุณหภูมิประมาณ สามสิบ องศา นะครับ ผมจะ ทดลองประมาณว่า ตอนนี้ปั๊มสูบน้ำเข้าแท้งนะครับ สมมติว่า น้ำมันเต็มถังนะครับ โดยการเติมน้ำเข้าแท้งแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เติมไปเรื่อยๆนะครับ เติมจนเต็มนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเช็คก็คือมันจะลอยขึ้นมานะครับ
ขณะนี้น้ำเต็มถังแล้ว
นี่นะครับ อันนี้คือน้ำเต็ม
ปั๊มหยุดทำงาน
ครับ จะมีลูกลอยอยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ย
ปั๊มเริ่มทำงาน
ประมาณนี้ครับ
ขณะนี้น้ำเต็มถังแล้ว
นี่คือหลอกมัน
ปั๊มหยุดทำงาน
ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ เขียนอ่านอุณหภูมิ โดยโชว์ออกตรงนั้นนะครับ สามสิบ องศานะครับ อาจจะลองเอาไฟแช็กจุดดูนะ จะสังเกตอุณหภูมิจะ วิ่งขึ้น
อุณหภูมิเริ่มสูงเกินกำหนด
นี่นะครับ ผมตั้งไว้ สามสิบห้า องศา ถ้าเกินก็คือจะมีเสียงเตือนแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ
อุณหภูมิเริ่มสูงเกินกำหนด อุณหภูมิเริ่มสูงเกินกำหนด
จะเตือนเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะลงต่ำกว่า สามสิบห้า องศา นั่นคือค่าที่ผมตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งก็คือ
อุณหภูมิเริ่มสูงเกินกำหนด
เอาตัวนี้จุ่มน้ำลงไป
อุณหภูมิเริ่มสูงเกินกำหนด อุณหภูมิเริ่มสูงเกินกำหนด
ก็ ถ้าต่ำกว่า มันก็จะไม่ไม่ร้องแล้วนะครับ โดยรีเลย์ตัวนี้เป็นตัวเปรียบเสมือนพัดลม หรือไม่ก็อุปกรณ์ทำความเย็นที่จะมาทำให้ เราต้องการนะครับ ดูอีกทีนะครับ
อุณหภูมิเริ่มสูงเกินกำหนด
นี่นะครับรีเลย์ตัวนี้นะครับ
อุณหภูมิเริ่มสูงเกินกำหนด
ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ สี่สิบหก องศานะครับ สี่สิบห้า ลดลงแล้ว
อุณหภูมิเริ่มสูงเกินกำหนด
นี่นะครับ
อุณหภูมิเริ่มสูงเกินกำหนด
สมมติเดี๋ยวผมจะหลอก ลูกลอยตัวนี้ว่า น้ำหมดถังนะครับ
ปั๊มเริ่มทำงาน
ก็จะรีเลย์ตัวที่หนึ่งติดพร้อมกับมีเสียงบอกว่าปั๊มทำงานนะครับ
ขณะนี้น้ำเต็มถังแล้ว ปั๊มหยุดทำงาน
ประมาณนี้นะครับ ลองปิดระบบอีกครั้งหนึ่ง อีกทีครับ
ระบบควบคุมอัตโนมัติพร้อมทำงาน ขณะนี้น้ำเต็มถังแล้ว ปั๊มหยุดทำงาน
ประมาณนี้นะครับ
ปั๊มเริ่มทำงาน ขณะนี้น้ำเต็มถังแล้ว ปั๊มหยุดทำงาน
โอเคครับ สวัสดีครับ